โอเคก็สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกมโพแทนพี่กันเหมือนเดิมนะครับวันนี้เราก็อยู่กับอีเวนต์ใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับก็เป็นอีเวนต์ clan เนาะซึ่งก็หลังจากที่ผมได้โปรโมท clan ไปประมาณสัปดาห์กว่าๆได้ก็มีคนเข้ามามากมายนะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเหมือนเป็นการมาหาเพื่อนกันคือจริงๆคือ clan ที่ผมเอามาเนี่ยมันก็เป็น clan หนึ่งที่ตอนแรกผมคิดว่าเราเอามาที่ผมคิดว่าผมสร้างมาเพื่อที่จะเราหาคนที่อยากจะมีพัฒนาการฝีมือมาถาม trick อะไรพวกนี้เนาะซึ่งตอนนี้กลายเป็นว่าการมาเป็นหาเพื่อนแทนงั้นผมคิดว่า clan เรามันก็คงเป็น clan ที่เอาเป็นสบายๆแล้วละกันผมคิดว่าคงไม่อยากให้เขาตึงเครียดมากเนาะเนื่องจากว่าแต่ละคนนะที่ตอนนี้มี interact กับใน Discord นะครับก็ยังอยู่ในช่วงวัยเรียนกันถ้าอยู่ในช่วงวัยเรียนนี่ไม่เราผมคงไม่แบบให้เขานั่นเกินไปนะครับให้เขาเล่นอย่างมีคุณภาพก็พอแล้วเนาะ ก็น่าจะแค่นั้นก็คือเราให้ผู้เล่นใน clan ก็เป็นแบบเล่นกันด้วยความสนุกกับความหรรษาไปแล้วกันนะครับไม่จำเป็นต้องไปตึงเครียดแล้ว นะก็อยู่กันแบบสบายๆครับคุยกันมีอะไรก็คุยกันอย่างนี้ถือว่าเป็นสิ่งอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่า ดีมากเลยดีกว่าการที่เรามานั่งแบบ จริงจังในเกมนี้เนาะ ก็ดีแล้วล่ะครับวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องภารกิจ clan นะครับภารกิจ clan ก็เป็นอย่างหนึ่งที่มาเมื่อวานนะครับมาเมื่อวานตอนบ่ายโมงนะครับแล้วก็จะสิ้นสุดวันสุดท้ายวันที่ 12 ธันวาคมซึ่งก็ใช้เวลาประมาณ 3 สัปดาห์ผมคิดว่าเป็นอีเวนท์ที่ใช้เวลาเยอะแล้วก็เล่นยากนะครับซึ่งส่วนตัวผมคือเวลาผมเริ่มจะหมดแล้วนะครับเพราะว่าคือปิดเทอมมันจะหมดละคือเทอมหน้ามันจะเริ่มที่สัปดาห์หน้านะเพราะฉะนั้นผมจะไม่ค่อยมีเวลาเข้ามาเล่นนะไหนจะต้องทำโปรเจกต์อีกไหนจะต้องหาที่ฝึกงานแล้วก็ไปฝึกงานอีกมันคือมันยุ่งยากครับชีวิตช่วง <laughs> นี้กำลังจะตึงเรียบร้อยแล้วตอนนี้นะซึ่งวันนี้ผมก็จะมา บอกกันว่าอีเวนต์นี้มันทำยังไงนะครับก็เขียนอยู่นะครับว่าเป็นไปไขว่คว้ารถถังระดับ 9 กันพร้อมเพื่อนร่วมกองทัพของคุณก็คือเราจะต้องมี clan อย่างแรกเลยภารกิจเนี้ยถ้าคุณอยากได้รถถังWT Ritter เนี่ยคุณจะต้องมี clan แล้วก็อยู่ใน clan เดียวกันแล้วก็เล่นกับคนใน clan นะครับ และซึ่งการเล่นในคนใน clan มันจะแบ่งเป็นหมวดหมู่ได้หลายอย่างคือถ้าเกิดว่าคุณเล่นคนเดียวคุณจะสามารถทำภารกิจของ clan ได้นะครับซึ่งภารกิจของ clan เนี่ยมันก็จะให้สัปดาห์ละเนี่ยถ้าเป็นภารกิจประจำสัปดาห์คุณจะได้50แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำประจำวันเนี่ยแล้วคุณเล่นกับคนใน clan เนี่ยคุณก็จะได้วันละ10นะครับก็คือสัปดาห์หนึ่งคุณจะได้ ก็50บวก70เป็น120ต่อ1สัปดาห์ซึ่งมันช้า มากๆนะครับแล้วก็ต้องมานับกับข้างบนอีกเนี่ยข้างบนได้13 14 15 อย่างเงี้ยก็คือมีเพิ่มไปอีกนะครับเนี่ยได้ก็น่าจะได้ถ้ามันรับแบบเนี้ยน่าจะได้เกือบ100ตอนที่สิ้นสัปดาห์นะครับเนี่ยคืออันนี้มันเป็นภารกิจที่เราจะต้องทำภารกิจใน clan แล้วสิ้นสัปดาห์น่าจะได้สักเยอะอยู่อ่ะ นี่คือ WT Ritter นะเดี๋ยวเราจะคุยอะไรกันให้เรียบร้อยก่อนนะครับก็ภารกิจนะครับก็นี่จะเป็น Clan Challenge นะครับ Join Clan นะครับทำภารกิจ Clan แล้วก็ รับเหรียญในหมวดรถถังของคนใน clan นะครับเพื่อที่จะเอา Steel Ingot ก็จะเป็นทองไม่ใช่ Steel Ingot ก็จะเป็นเหล็กกล้านะครับแล้วก็จะได้ Waffle Stature Ritter มานะครับตั้งแต่วันที่ 11 ถึงวันที่ 12 ธันวาคมแล้วบอกว่าแล้วฉันจะสามารถเอาไอ พิฆาตรถถังนี้ได้อย่างไรอย่างแรกก็คือคุณจะต้อง join clan ก่อนนะครับโดยที่ติ๊กที่ไอคอนอันนี้แล้วก็ ไปเข้า clan ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ทำ ภารกิจ clan นะครับ เมื่อทำภารกิจ clan เนี่ย เมื่อทำ common เรียบร้อยนะทุกวันจันทร์เนี่ยมันจะมีแบบไอ้พวกรางวัลที่ clan เราทำมาถ้าเกิดว่า clan เราทำครบทุกอย่างเราก็จะได้เป็นร้อยเลยนะครับซึ่งก็น่าจะเยอะอยู่นะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ถ้าเกิดว่าเราอยู่ใน หมวดรถถังนะครับมันจะมีเหรียญที่เป็นเรียกว่า Brother in Arm หรือพี่น้องร่วมรบกับอันนี้ก็คือมีส่วนร่วมอย่างมาก ซึ่งพี่น้องร่วมรบเนี่ยคือสู้กับเพื่อนแล้วฆ่าอย่างคนละ2คันถึงจะได้ Brother in Arm นะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากได้ส่วนร่วมอย่างมากก็คือเรากับเพื่อนของเราจะต้องฆ่าให้ได้รวมกัน6คันซึ่งอาจจะเป็นไปได้ยากเนื่องจากว่าช่วงนี้เขาก็ต้องการกันหมดนะครับ ก็ต้องมีฝีมือมากสุดๆไปเลย ซึ่งก็จะ maximum สุดอยู่ที่ อย่างละ100 Steel Ingot นะครับก็คือ Brother in Arm 100 แล้วก็มีส่วนร่วมอย่างมาก100 เหรียญ นะได้แค่นี้ได้ maximum สูงสุดแค่200คือถ้าเกิดว่าเก่งมากแล้วก็ได้แค่200ภายในวันแรกก็เป็นไปได้และส่วนที่เหลือก็ไปเคลมเอาในแต่ละสัปดาห์ซึ่งก็ไม่น่ายากเท่าไหร่นะก็อันนี้ก็บอกว่าอีเวนต์ clan นี่จะไปเมื่อไหร่ซึ่งการที่จะเปิดให้ซื้อได้เนี่ยคุณจะต้องมี Steel Ingot อย่างน้อย700อันนะครับก่อนที่จะซื้อมันนะก่อนที่สามารถซื้อได้มีแค่นี้นะครับไม่ได้มีอะไรมากแล้วเนี่ยแล้วก็Ritter สามารถขายได้ในราคา 5,000 ทองซึ่งผมต้องการเอามาขายนะครับเพื่อที่จะหาทุนไปซื้อ Super Con นะครับแล้วก็ Steel Ingot เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเล่นเราสามารถหาตั้งแต่เราสามารถเล่นตั้งแต่ tier 4ขึ้นไปนะครับใครที่มี tier 4หรือว่าสูงกว่าเนี่ยก็จะได้แหละนะครับแล้วก็ไปหา clan ที่มีการ interact สูงนะครับก็จะยิ่งดีมากนะ แล้วก็ต้องอยู่กับคนที่เป็นกันเองคุยกันได้เดี๋ยวเรามาดูสเปค WT Ritter กันเลือกอยู่ที่ 1,600 ตัวถังพวกนี้น่าจะเท่า WTR Panzer IV แต่เท่าที่ดูมุมกดน้อยนะครับมุมเงยน้อยมากแต่มุมกดนี่น้อยกว่าปกติแต่คนที่เล่น WT เขาจะรู้อยู่แล้วนะว่า WT มันไม่ได้เล่นตัวถังด้านหน้านะครับ WT จะหันหลังแล้วยิงนะ ถ้า WT ที่เขาเล่นกันจริงๆนะ โหลดอยู่ที่ 8 วิ ถ้าที่ดูน่าจะโหลดไวกว่าเยอะนะครับ เจาะเกาะ 276 โอเคอยู่นะ ความเร็ว 40ถอยหลัง 12 เฉลี่ย 30 หมุน 36 อันนี้ไม่ได้แย่นะ ผมคิดว่าคันนี้เป็นคันที่ถ้าเกิดว่าเป็น ต้องพูดยังไงดี เป็นผู้เล่นที่ยังไม่มี tier 10แล้วกัน แล้วอยากที่จะไปเล่น tier สูง หรือว่าเก็บตังค์นี่คันนี้ค่อนข้างที่จะดี แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีข้อมูลใน BitStar นะครับ ว่าคันนี้เก็บเปอร์เซ็นต์ได้เท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะมาพูดอีกทีนะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายอีกทีหนึ่งว่ามันดีแค่ไหนนะครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าอย่าหวังคลิปรีวิวคันนี้นะครับ เนื่องจากว่าคือสัปดาห์หน้าผมเปิดเทอมแล้ว เพราะฉะนั้นคือเวลาอาจจะไม่ค่อยมีมาทำนะครับ แล้วก็ไม่มีเวลาที่จะเล่นในคันนี้ด้วยนะ แต่อาจจะเข้าไปแจมคนใน clan บ้างบางวัน ซึ่งนี่คือโค้งสุดท้ายแล้วในการทำคลิปละนะ <laughs> ก็นี่ครับก็มีส่วนร่วมอย่างมากกับพี่น้องร่วมรบนะ อย่างละ 5 เหรียญ ก็สบายๆไปสำหรับอีเวนต์นี้นะครับ ก็ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ ตื่นตัวกัน Black Friday ก็มา อีเวนต์ clan ก็มาแล้วดูอีกทีว่าจะมีอะไรมาเพิ่มนะครับ ก็สำหรับก็พอไว้แค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับอีเวนต์ clan นะครับ อีเวนต์ clan นี้ไม่ได้ยากขอแค่คุณหา clan ที่ มีการ active สูงนะครับ มีการ interact ต่อกันสบายๆ คุยกันสบายๆ เช่น clan ผมนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ไว้เจอกัน คลิปหน้า สวัสดีครับ